กระบะ4ประตูยกสูงรถแบรนด์รองคันนี้ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มแน่นอนนะคะ สีแดงดำมาให้อีกด้วยนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานมาให้นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะคะ ในส่วนของผู้โดยสารคันนี้คือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะ คันนี้ผ่อน 7,000 นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรายละเอียดให้จบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาเข้ามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นรถแบรนด์รองนะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะ ใครมองหาตัว Black Edition นะคะผ่อน 7,000 นะคะสำหรับคันนี้นะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 ไมล์หลักหมื่นอีกด้วยนะคะ เป็นแบรนด์รองที่มีออปชั่นเยอะนะคะ Nissan Navara Black Edition 2.5e นะคะ ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ตั้งขายที่ราคา 410,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ขอรายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็น4ประตูยกสูงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทาตัดด้วยโครเมียมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ Nissan นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light LED นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กมาให้นะคะ ยางปี 2018 นะคะ เดี๋ยวพิงเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่กันไปเลยนะคะ แม็กตัวนี้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ แม็กขอบ 18 เช่นเดียวกันนะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานเป็นแม็กสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีราวบันไดสีดำมาให้พร้อมเลยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีดำตัดด้วยขอบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้าง ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะได้เป็นระบบ เซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้มือจับแบบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้ากระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆกันเลยทีเดียวรอยเม็ดอาร์ตสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีช่องใส่ของมาให้พร้อมนะคะ ปุ่มเปิดถังน้ำมันมีมาให้ นะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่แก้วน้ำมาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะแอร์ออโต้นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ ตัดด้วยตะเข็บสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่คือภายในคือกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ โครงสร้างโครงสันตัวรถของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญคันนี้ผ่อนถูกนะคะ ผ่อน 7,000 นะคะ 7,000 ต้นๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์หลักหมื่นอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ เหยียบคลัตช์นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ จะได้เหยียบคลัตช์นะคะสำหรับคันนี้นะ ขึ้นมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าเลขไมล์นะคะ น้อยมาก หลักหมื่นนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 50,700 เองนะคะ 50,700 นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะ เครื่องเล่น CD นะคะ เป็นเครื่องเล่น CD ได้นะคะ ฟังวิทยุได้ ฟัง AM FM ได้นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็น Air Auto มาให้อีกด้วยนะคะ คุณลูกค้า แต่คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ สำหรับคันนี้นะ ใครที่แบบมองหารถ ราคาถูกๆนะคะ กระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาคันนี้แนะนำเลยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่สนใจติดต่อหาพิงได้เลยนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ ได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ คุณลูกค้า ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงได้ลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยนะคะ กระจกตัวนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ หุ้มหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ครบเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับเบาะ ผ้าสีดำกำมะหยี่ตัดด้วยตะเข็บสีเทานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้อีกด้วยนะคะ ในส่วนของเบาะนะ เดี๋ยวพิงทำความสะอาดให้ใหม่มาพร้อมกับแอร์หลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้า พิงบอกเลยว่าขอรายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียว คนเดียวจบจบจบกันเลยถือว่าคุ้มนะคะ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสีเดียวกับตัวรถมือจับแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ ตัวล็อกเด็กรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลยนะคะแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ตัว Black Edition นะคะ คุณลูกค้าโลโก้ของเขามาให้เลยนะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังนะคะ ยางด้านหลังนะคะ ยางปี 2018 แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะกันชนด้านหลังจะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ มีการเก็บงานเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าหมดแล้วนะคะแม็กไลเนอร์ของเขาเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ครบเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะคะ ยางปี 2018 แม็กขอบ 18 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เลยนะคะ ได้เป็นแม็กสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวไล่ฝ้านะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานเรามาให้แน่นอนนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้ง 4 บานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่เลยกระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ใครที่มองหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะผ่อน 7,500 แนะนำเป็นคันนี้เลย นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มให้แน่นอนนะคะ คู่มือต่างๆครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คู่มือจากศูนย์ Nissan ของเขามีมาให้ครบเลย มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้พร้อมเลย นะคะ กระจกของเขาจากตัวศูนย์ Nissan แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้พร้อมมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำก็มีมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะออปชั่นฟังก์ชันจัดเต็มให้กับพี่ๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ Nissan Navara Black Edition 4 ประตูนะคะ 2.5e ปี 2018 นะคะ ตั้งขายที่ราคา 410,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มกันไปเลยผ่อนเพียงแค่ 7,000 ต้นเท่านั้นเองนะคะ ขอรายได้นะคะ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ออกง่ายๆแน่นอนนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าเครดิตดีเราจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของแผ่นเพจนะคะจะอยู่ตรงด้านข้างในฝั่งของคนขับ นะคะ ด้านในตรงนี้เลย นะคะ เช็คได้เลยนะคะ จากศูนย์ Nissan โดยตรงกันได้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวพิงนะคะ จะพามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ คุณลูกค้ามาดูกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตเลยสีเดียวกับตัวรถนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงเปลี่ยนใหม่ให้แน่นอนนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้นะคะ คุณลูกค้าน้ำมัน power ต่างๆนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลย นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ชุดไฟหน้าของแท้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.5 ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลย นะคะ เป็นเครื่อง แห้งๆเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ของเขาก็เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ สติกเกอร์เมอร์ออฟกอนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างแล้วก็มี warranty หลังการขายให้อีก 30 วันด้วยนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปนะคะ จะมีการตรวจรถ 270 รายการให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าจะได้รับรู้เลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เก็บรายละเอียดตัวรถให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ไว้ขนของนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า Nissan Navara 2.5 นะคะ Black Edition ได้เป็นตัว E มาให้ได้เป็น 4 ประตู ยกสูงเกียร์ธรรมดาผ่อน 7,000 ก็ ไม่เกิน 7,500 นะคะ สูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรเข้ามาเลย 0827043253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ พิงปักหมุดเบอร์ไว้ให้อยู่นะคะ คุณลูกค้าโทรหาพิงด่วนเลยนะคะณตอนนี้นะคะคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ สนใจด่วนๆเข้ามาเลยนะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ พนักงานบริษัทนะคะข้าราชการนะคะ คุณลูกค้าออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่1นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี2สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ